2 คันนี้ค่ะ เป็นรถที่ลูกค้าซื้อแพ็กเกจที่เป็นเคลือบเซรามิก แล้วก็มีดูแลหลังการขาย คันนี้นะคะ เราก็อยากให้รถมันสวยงามไว้ตลอด เขาก็ซื้อแพ็กเกจที่มีดูแลหลังการขายค่ะ แล้วก็มีการ cleaning แล้วก็ขัดลบรอยจากการใช้งานเคลือบเซรามิกให้ใหม่ พวกพลาสติกดำต่างๆ ล้อยาง แล้วก็มีการเคลือบให้ พวกห้องเครื่องเราก็ทำให้ คันนี้เนี่ยก็ตอนนี้ก็กำลังจัดการดูแลให้อยู่ห้องเครื่องต่างๆ แล้วก็มีการดูแลให้นะคะ ในแพ็กเกจที่เราดูแลหลังการขายอยู่แล้ว ในส่วนโซนของงาน detailing นะคะ ขอบต่างๆ พลาสติก หรือว่าพวกโครเมียมและกระจกพวกนี้เราก็มีการดูแลให้ทั้งหมดนะงานหลังการขายฟ้าตอบได้เลยว่าเราอยากให้รถสวยงามตลอดทำที่ฟ้านะคะ ต้องสวยตลอดค่ะ จนกว่าจะครบอายุการใช้งาน จะเป็นอย่างนี้ทุกๆ 6 เดือนกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาซื้อโปรแกรมกับฟ้าสำหรับใครนะคะที่สนใจงานดูแลหลังการขาย และงานเคลือบเซรามิกสวยๆ ดีๆ แบบนี้นะคะ สอบถามฟ้ากันเข้ามาได้ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะ inbox เพจ Zhane Line @zane หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้นะคะ 085-536-5646 ฟ้ายินดีให้คำแนะนำค่ะ